ดๆเลยนะคะ พี่ๆจะได้เห็นกันนะ อ่า เดี๋ยวนะคะ อ่า นี่นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อสีเงินนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆ เส้นเหรียญสีสวยนะคะ นี่นะ เห็นเส้นเหรียญไหมคะ เส้นเหรียญสีสวยแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะ เป็นเนื้อสีเงินเงินจ้ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง เส้นเหรียญสีสวยเลยนะคะ เนี่ยนะ เส้นเหรียญสีสวยเลย ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก กันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ กันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ องค์นี้ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สองนี้นะจ๊ะ หายากนะ หายากนะจ๊ะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูนะจ๊ะ เนื้อหนึบหนึบนวลนวลสีสวยแบบนี้เลย พระสมเด็จหลวงปู่ภูจ้ะ เนื้อหนึบหนึบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมสภาพดี เนี่ยนะคะ รายการที่สองจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สอง สามร้อยบาทนะจ๊ะ พระสมเด็จหลวงปู่ภู ของเขานี่คือแบบเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ เนื้อหนึบหนึบ เนื้อนวลนวลเลยนะคะ สมเด็จหลวงปู่ภู สวยเก่าแห้งๆเลยค่ะ สภาพดี รายการที่สอง สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญจ้ะ เป็นเหรียญอะไรเนี่ย เขาเรียกเหรียญอะไรอ่ะ เนี่ยนะ อ่า สมเด็จพระนเรศวรนะคะ เป็นเหรียญพระสมเด็จนเรศวรนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆนะคะ มีห่วงในตัวมาแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ เหรียญสมเด็จพระนเรศวรนะคะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่สาม สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สาม รายการต่อไปจ้ะ เป็นรายการที่สี่ เป็นพระปิดตาเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระปิดตาหูกระต่ายนะคะ ส่วนตัวน้องดูไม่เป็นนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกมาแบบนี้นะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ สภาพดีสภาพสวย องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ เนื้อดำๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการนี้ค่ะ เป็นรายการที่สี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้า เนื้อสีเงินเงินฉลุลาย เนี่ยนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้า เป็นเนื้อสีเงินเงินฉลุลายแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ เนี่ยนะจ๊ะ รายการที่ห้าจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาท สวยนะ เป็นเนื้อสีเงินเงินฉลุลายนะจ๊ะ สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่ห้า รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่หกจ้ะ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินลงรักน้ำเกลี้ยง เนี่ยนะคะ พระลีลาเนื้อดินนะคะ ลงรักน้ำเกลี้ยง เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยเดิมเลยนะจ๊ะ สวยเดิม รายการที่หกนี้ สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่หก รายการนี้เป็นรายการที่หกนะจ๊ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่เจ็ดจ้ะ รายการที่เจ็ดนี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะจ๊ะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ เส้นเหรียญสวยๆ ใบหน้ายังชัดเจนอยู่นะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือจ้ะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ ด้านหลังเขียนปีสองสี่แปดสี่นะคะ ยันสีสวยแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะจ๊ะ มีห่วง พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย คือ คือได้ไปก็ขึ้นคอได้เลย ไม่ต้องไปเลี่ยมเพิ่มนะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยมเพิ่ม รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่เจ็ดจ้ะ สามร้อยบาทเท่านั้น มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะคะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่แปด เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ องค์นี้ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะ เก่าๆเดิมๆใบหน้ายังชัดเจนอยู่แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีด ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลัง เนี่ยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาท รายการที่แปด พี่ๆท่านไหนสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ด ของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก อี พี กันเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะจ๊ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้านะจ๊ะ ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะ เป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีอยู่นะ แต่สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะจ๊ะ เขาเรียกหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ เป็นเนื้อ เนื้อสีเงินเงินนะจ๊ะ เป็นเหรียญจ้ะ เป็นเหรียญ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นยันนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง มาพร้อมเลี่ยมตลับนะคะ พร้อมใส่ตลับมาแบบนี้เลย ลงยาสีสวยๆนะคะ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย มาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาท รายการนี้เป็นรายการที่เก้า สามร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ เนื้อสีเงินเงินนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะจ๊ะ เป็นเนื้อสีเงินเงินปีสองสี่หกศูนย์ สวยสภาพดีแบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยสภาพดีดูดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้จ้ะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกมีห่วงกันน้ำได้นะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบจ้ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดจ้ะ รายการหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ครุฑนะคะ ขี่ครุฑหรือขี่หนุมานก็ไม่ทราบนะ เนี่ยนะจ๊ะ เป็นเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เม็ดแร่มวลสารสีสวยนะจ๊ะ เดิมๆสภาพดีผงจุกเป็นแบบนี้เลยจ้ะ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการหนึ่งหนึ่งนะคะ สามร้อยบาท เป็นหลวงพ่อปาน รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำนะจ๊ะ เนี่ยนะจ๊ะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้เลยจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปจ้ะ เป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลย เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ เนี่ยนะจ๊ะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเป็นพิมพ์ปกโพหรือเปล่านะ เป็นเนื้อผงหนึบๆเก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ สมเด็จแห้งๆนะจ๊ะ เก่าๆสภาพดี รายการนี้เป็นรายการที่สิบสาม สามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสาม พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ สามร้อยบาทนะจ๊ะ สามร้อยบาท รายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่จ้ะ รายการที่สิบสี่นี้นะจ๊ะ เป็นรูปภาพแม่ชีบุญเรือนนะจ๊ะ องค์นี้เป็นรูปภาพเหมือนนะจ๊ะ ของแม่ชีบุญเรือนเก่าๆแบบนี้เลย หายากนะคะ หายากนะจ๊ะ เป็นรูปแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นยันจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่สิบห้าจ้ะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินพิมพ์เกรดสูงนะคะ ปิดทองเก่าๆด้านหน้ามาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินพิมพ์เกรดสูงนะคะ สวยๆเก่าๆเนื้อชินแห้งๆมีน้ำหนัก ปิดทองเก่าๆด้านหน้ามาแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบสามห่วงนะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกสามห่วงกันน้ำได้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทจ้ะ องค์ใหญ่นะจ๊ะ องค์ใหญ่ สามร้อยบาทนะจ๊ะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลย จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก อี พี กันเลย จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะจ๊ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบหก เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะจ้ะเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะสภาพดีสภาพผ่านการใช้งานมานะจ๊ะองค์นี้ ด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งหนึ่งเป็นยันสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังเลยนะจ๊ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สิบหก สามร้อยบาทนะจ๊ะสามร้อยบาทรายการที่สิบหก รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเจ็ดจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะสภาพใช้เก่าๆแบบนี้เลย รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ สภาพใช้ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดจ้ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบแปดจ้ะ เป็นเหรียญท้าวเวสนะคะเนื้อโลหะสีทอง ตัวเหรียญนะคะเป็นเนื้อโลหะสีทองลงยาสีด้านหน้านะจ๊ะ เหรียญท้าวเวสนะจ๊ะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองสวยๆเลยจ้ะ ลงยาสีด้านหน้า มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะจ๊ะองค์นี้นะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้แบบนี้เลยเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะเนื้อโลหะสีทองลงยาสีด้านหน้า รายการที่สิบแปดนี้ สามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่สิบเก้า ไม่ทราบนะคะไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ เป็นพระเนื้อผงนะคะรู้แต่ว่าเป็นพระเนื้อผงมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยเห็นไหมคะ มวลสารชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ เก่าๆเนื้อหนึบๆนะคะสภาพดี เป็นพระเนื้อผงนะจ๊ะ สวยเก่าสภาพดีดูดีแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท สามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะเก่าๆแบบนี้เลย หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะสภาพดีสภาพสวยนะจ๊ะ เนี่ยนะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยจ้ะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เก่าๆสภาพดีสภาพสวยแบบนี้ สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบนะจ๊ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่สองหนึ่งนะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสีเงินเงินฉลุลายอ่าเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะเป็นเนื้อสีเงินเงินเก่าๆฉลุลายมาแบบนี้เลย นะจ๊ะสวยเก่าสภาพดีแบบนี้ ด้านหลังเขียนปีสองสี่อ่า สองสี่หกเจ็ดนะจ๊ะด้านหลัง เป็นเหรียญเนื้อสีเงินฉลุลายนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทจ้ะรายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทนะจ๊ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำนะคะสภาพเก่า สภาพสวยคลาสสิกแบบนี้เลยตัวเหรียญเป็นปีสองห้าศูนย์สามนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะจ๊ะเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีสภาพสวยแบบนี้ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าศูนย์สามนะจ๊ะสวยๆด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำปีสองห้าศูนย์สาม มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะจ๊ะ เนี่ยนะจ๊ะรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนนะจ๊ะสนใจ แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยหรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยนะจ๊ะที่ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สามนะจ๊ะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะจ๊ะพี่จ๋า โทรเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะถ้าโทรมาแล้วน้องยังไม่สะดวกรับเดี๋ยวน้องโทรกลับได้เลยนะจ๊ะ นะบางทีน้องติดภารกิจแพ็คของอะไรอย่างนี้นะคะน้องต้องขออภัยด้วยนะคะนะ ต้องแจ้งไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ บางทีลูกค้าโทรมาอย่างเงี้ยน้องกำลังแพ็คของส่งของอยู่อย่างเงี้ยค่ะรับไม่ทันนะคะเดี๋ยวน้องโทรกลับนะจ๊ะพี่จ๋า นะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะจ๊ะสามร้อยบาทรายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระขุนแผนเนื้อดินค่ะลาลักษณ์ดำตามซอกเห็นชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ พระขุนแผนเนื้อดินนะคะแห้งๆเก่าๆลาลักษณ์ดำนะคะ ตามซอกจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีมาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบมีห่วง พร้อมนำขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะรายการนี้ เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อย บาทจ้ะสามร้อย บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ องค์นี้นะ เด็ดนะเนี่ยนะ เป็นพระสมเด็จเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์เส้นด้าย แต่ส่วนตัวน้องดูไม่เป็นพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ นะ พระสมเด็จองค์นี้นะจ๊ะไม่บอกชื่อแล้วกันเนาะเพราะว่าน้องเองก็ไม่แน่ใจนะคะเขาบอกมาแบบนั้นนะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ แล้วปิดจบกันได้เลยเนาะนะจ๊ะคุยง่ายไปง่ายอยู่แล้วนะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงจ้ะเก่าๆแห้งๆมวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ มวลสารสวยๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆแบบนี้ นะจ๊ะด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะด้านหลัง ดูความแห้งนะคะ เนื้อพระนี่คือลานเลยนะเนี่ยนะจ๊ะเนื้อพระตรงข้างๆนี่คือลานเลยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยความแห้งนะจ๊ะ รายการนี้นะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่จ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเท่านั้น สามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ รายการต่อไปจ้ะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือจ้ะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะจ๊ะหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย นะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นหลังหนังสือนะคะติดเส้นเสาอากาศแบบนี้อ่ะเดี๋ยวน้องจะให้ดูอ่านี่นะเนี่ยนะเจ้าของเดิมเขาบอกว่าติดติดหล่อติดเส้นเสาอากาศสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ นะสวยนะจ๊ะพี่จ๋าสวยนะ เนี่ยจ้ะ รายการนี้นะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบห้า สามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะสามร้อยบาท รายการต่อไปจ้ะเป็นรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนี้นะจ๊ะ จะเป็นพระลอดค่ะพระลอดเนื้อดินแห้งๆเก่าๆเลยนะคะ พระลอดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยจ้ะด้านหลัง สวยๆเดิมๆเลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบหกจะเป็นพระลอดเนื้อดินแห้งๆเม็ดแร่มวลสารสวยๆแบบนี้เลย นะจ๊ะสามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะสามร้อยบาทรายการต่อไปจ้ะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะจ๊ะเหรียญหลวงพ่อกวยไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่จ๋าแบบจะเป็นสีแบบนี้เลยอะ องค์จริงจะเป็นสีแบบนี้เลยนะจ๊ะไม่ทราบเนื้อนะรู้แต่ว่ามันเป็นเนื้อโลหะนะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะจ๊ะเป็นเนื้อโลหะแล้วกันเนาะแบบนี้เลยค่ะมีน้ำหนักนะจ๊ะพี่จ๋า ด้านหลังเป็นยันค่ะเขียนปีสองห้าสองหนึ่งนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อกวยเขียนปีสองห้าสองหนึ่งแบบนี้เลยมาพร้อมใส่ตลับสีทองลงยาสีด้านหน้าค่ะ เนี่ยนะจ๊ะมาพร้อมใส่ตลับสีทองลงยาสีด้านหน้าเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี้ สามร้อยบาทจ้ะมาพร้อมตลับก็ไปพร้อมตลับแบบนี้เลยนะน้องไม่มีแกะไม่มี แยกนะจ๊ะไปแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ยี่สิบแปด องค์นี้เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบกุค่ะไม่ทราบพิมพ์ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะเป็นองค์ใหญ่นะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะจ๊ะ ผู้ชายใส่นี่คือแบบกำลังสวยเลยอะนะจ๊ะผู้ชายใส่คล้องนี่คือแบบกำลังสวยเลย นะจ๊ะ เป็นพระเนื้อดินองค์ใหญ่จ้ะแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะเนี่ยนะ คราบกุตามซอกนะคะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะด้านหลังมาพร้อมใส่ตลับสีเงินเก่าๆแบบสภาพดีนะคะมีห่วงขึ้นคอได้เลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทองค์ใหญ่นะจ๊ะสามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะองค์ใหญ่นะ รายการที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาท รายการต่อไปจ้ะเป็นรายการเซ็ต แฮ รายการต่อไปเป็นรายการเซ็ตนะคะองค์นี้นะ เป็นพระคง ก้อนๆแบบนี้เลยเข้ามาได้มาแบบก้อนๆแบบนี้เลย พระคงนะจะมีอยู่กี่องค์เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะ อันเนี้ยน้องไม่เอาออกนะคะน้องกลัวแตก มาพร้อมแบบว่าอันอันเนี้ยเป็นรู้สึกว่าจะเป็นดินโอ่งเป็นโอ่งเป็นอะไรนะเนี่ยนะคะเขาติดมาแบบนี้เลยเดิมๆนะ เดิมๆแบบนี้เลย นะคะ มันติดแน่นกันมากเนี่ยนะคะดูเนื้อเนื้อมันติดกันเลยนะจ๊ะเนี่ยนะเดี๋ยวน้องจะซูมให้ดู เนื้อนะจ๊ะจะติดกันแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยนะจ๊ะมาแบบนี้มาเป็นก้อนแบบนี้นะไปแบบนี้เลยนะจ๊ะมาเป็นก้อนแบบนี้เดี๋ยวน้องจะ มีอยู่ห้าองค์นะคะในก้อนนี้นะห้าหรือหกองค์ เนี่ยนะจ๊ะมาเป็นก้อนแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะจ๊ะเป็นพระคงนะจ๊ะพี่จ๋าก้อนนี้นะเอาห้าร้อยค่ะ ก้อนนี้นะคะเอาห้าร้อยนะจ๊ะ เนี่ยนะ สวยนะจ๊ะพี่จ๋าสวยนะ เอาห้าร้อยจ้ะห้าร้อยนะ องค์ใหญ่นะคะ แล้วก็ดินก็คือแห้งติดมาแบบนี้เลย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นโอ่งหรือเป็นไหเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นแบบ เนี่ยแบบเนี้ยนะ เขาติดมาในเนื้อเลยเห็นไหมคะนี่นะ เห็นไหมคะ เนี่ยนะ เอาห้าร้อยพอจ้ะห้าร้อยเป็นก้อนเลยนะจ๊ะห้าร้อยอ่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการเซตเหมือนกันนะ ยังอยู่ที่ราคาเดิมจ้ะ เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยจ้ะ องค์ละห้าร้อยเอาเริ่มจากนะจ๊ะ เริ่มจากกันเนาะ อ่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบจ้ะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงนะจ๊ะ ลงรักปิดทองแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยนะ ห้าร้อยค่ะ ห้าร้อย ห้าร้อยนะจ๊ะ รายการต่อไปจ้ะ เป็นพระสามขาองค์เนื้อโลหะสีทอง องค์นี้เขาบอกว่าเป็นเนื้ออะไรนะ เนื้อทองอะไร เป็นเนื้อทองอะไรไม่ทราบนะ น้องก็จำไม่ได้นะจ๊ะ แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะสีทองแบบเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ คราบกุคราบเก่าคราบแดงๆตามซอกเห็นชัดเจนอยู่นะคะ สวยเดิมสภาพดีเป็นพระสามขานะจ๊ะ เป็นพระสามขาจ้ะเนื้อโลหะสีทองแล้วกันเนาะ เนี่ยจ้ะ เอาห้าร้อยจ้ะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กสามารถตั้งหน้ารถได้จ้ะองค์นี้ สามารถนำไปตั้งหน้ารถได้นะจ๊ะองค์นี้ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อแดงเป็นเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลย เส้นเหรียญสวยๆนะจ๊ะ ด้านหลังจะเป็นยันสวยๆแบบนี้ เห็นเส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะ ห้าร้อยค่ะ ห้าร้อย เหรียญหลวงพ่อแดงนะ ห้าร้อย รายการต่อไปจ้ะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ ไม่ทราบกุ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย สวยนะคะ สวย หายากแล้วนะคะ แบบนี้นะ อุ๊ย ขอโทษทีค่ะ เนี่ยนะ หายากแล้วนะคะ เอาห้าร้อยบาทพอค่ะ ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะ เอาห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นองค์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะ รายการต่อไปเป็นองค์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญหลวงอ่าเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยนะจ๊ะเหรียญอาจารย์ฟั่นเป็นเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะสภาพดีนะคะ เนี่ยนะจ๊ะ ใบหน้ายังชัดเจนอยู่นะ ขอบข้างสวยๆด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ดจ้ะ เส้นเหรียญสวยๆสภาพดีนะจ๊ะ รายการนี้นะจ๊ะ ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะห้าร้อยบาท เหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อสีเงินนะจ๊ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะเซตนี้นะองค์ละห้าร้อยบาทนะรวมรวมองค์นี้ด้วยนะองค์ละห้าร้อยบาทนะจ๊ะ องค์ละห้าร้อยบาทรวมรวมองค์นี้ด้วยนะองค์ละห้าร้อยบาทกันนะคะ